มาดิ มาดิ
เดินเรือแล้ว
เฮ้ย ทุกคน
เหลือสิบหกคน
ทุกคนเอาไงเนี่ย ดูดิ
อีพี หนึ่งกับเกมนี้
นั่น นั่นน่ะอ๋ออ๋อ
หนึ่งคน
อ๋อ เอ่อ
คนพิเศษนะครับ
ได้อะไรเหรอเพื่อน
ปกตินี้ของง่ายๆอ่ะไม่อันนี้เหรอ
อืม ไปได้จุดเชื่อมต่อดีกว่า
เฮ้ยเขาดีแล้วเออก็รู้แต่ไม่ใช่
การที่คนติดอยู่ในอีเกียมันก็เกิดอย่างนี้ขึ้นแหละ เอ้ย พนักงาน พอดีว่าแต่ทีวีนะกี่บาทอะ
เอ้ย เพื่อนเอ้ยอันนี้ผิด
หมื่นหนึ่งเหรอ
เอ้ย
อืม
โดดถึง
ไปแล้ว
ว้า
พี่พนักงานบอกหน่อย ทีวีละกี่บาท บอกกันเลยว่าตอนกลางคืนเราอย่าไปอยู่ใกล้พี่พนักงานก็แล้วกัน
พี่เป็นว่างครับเตียงกี่บาทผมอยากผมอยากซื้ออะ
เออเหมือนกันอยากซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขโมยค่ะ
เรือเขาจะพังกันแล้ว
ขโมย สิบละ โอเค
อืม
สิบ
เอ๊ะ
เจ็ด
ครบ
สิบสอง สิบสาม
เย้
สิบสี่
ครบไปแล้ว
โอเค เพิ่มพลังงานก่อน
โอ้แล้วแค่หนึ่งคนนะอีกต่อรอบต่อไป
อืม อร่อย โอ้โอ้
นี่ใคร
อร่อย
เอ้ยเอาด่านนี้ด่านนั้น
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วตอนนี้
เอาไม่ใช่ด่านนี้
เฮ้ย นั่นมัน อะไรอ่ะ
ผมก็วงกลมอะไรไม่ได้ด่านนี้ด่านนี้
บ้านใครเนี่ย
ให้รอดหนึ่งคนเท่านั้น
ฮะ
แล้ว
ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา
โอ้ยแต่ไม่รอดแค่หนึ่งคน
ไปเราวิ่งอยู่
รอดหลายคนไม่ได้
ไปเลยไปทุกคนไปไปไป
คือรอดอะไร ไม่น่าจะ เลยขึ้นมาแล้ว อืม
ฮึม มันยังไม่มีอะไรให้กินเลย เอ้ย ยังไม่มีอะไรให้สร้างเลย มีของแหละแต่ว่าไม่มีที่ให้สร้าง ในบ้านนี้ก็ไม่ควรนะ เข้ามาได้แน่ๆเลย
ไม่
บอบบุย เอ๋ย
ก็บอกให้พิเศษเลย
ไม่ นายพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ถูกกันแน่เนี่ย
คนนี้ใช่ไหม
ว้าว ไม้ของใครก็ไม่รู้ ไม้ฟรีนี่ ไม้ที่เขามาวางไว้ ขอบคุณฮะว่าแต่ไม้อะไรกี่บาท โอเค บ้านนี้ก็ยังอยู่ได้ นั่นคือความ genius ของคุณ genius genius นั่นคือ genius genius จริงๆ ไม่ใช่ genius แต่ genius ชื่อ ชื่ออืม โอเค ได้แหละ อืม มันคงไม่มี เออ อยู่ข้างล่างมาแบบ ต้อนรับเราอยู่ข้างล่างมาก
เอ้ยกดผิด
เอาเฮ้ยผิดด้านนี่นะ
เข้า กำลังโหลดแล้ว กระโดดแล้ว แล้วตอนนี้ ตอนนี้แล้วก็
เฮ้ย อืมนั่งรอดีกว่านั่งรอจนกว่าจะเช้า
คือเข้ามาใจสิ
สร้าง waypoint ดีไหมเนี่ย โหมดครีม ความจริงถูกทำลายเสียเท่านั้น โอ้โหเจ็ดร้อยผู้เล่นเล่นคงเดียว ทีมหลัก แต่มีความคิดของคนรวมถึงมดเสริม
<laughs>
โอ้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  ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผลักมัน สร้างห้องล่างดีกว่า
เนี่ย ไม่มีนักสู้ทำไมถึงพูดวันนี้ตรงนี้ด้วย
วางสิ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นนักสู้เลย ไม่ นี่
ว้าว
อืม
ทุกคนครับนี่
อืม
อยู่ข้างล่างก็ได้อยู่นะ ข้างล่างก็ได้อยู่แหละทุกคนว่าไหม
H I ทำไมเพื่อนพิมพ์มาดีนะไม่
ถ่ายคลิปอยู่ เอ้า ทุกคนตอนนี้นะฮะเราเรา พี่สร้าง waypoint ไว้ก่อนดีกว่า
โอเคแล้วอะ
ชาวราดชาวราด ฉลาดไม่ใช่ชาวราด
อื ม
เอามาสร้าง waypoint ดีกัน เออ waypoint หนึ่ง
ทำไมข้ามตรงนี้จริงๆไม่มีที่ทำ
อืม
เรา ไม่อ่านตัวแล้ว
อยู่ไหน มัวฮะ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  มันไม่ได้สุนัข ลง ไปแวว มัวฮะฮะ สู้
มันก็ต้องเหลือแบบนี้
Excuse me, these are close.
มันแบบมาก มาของเรา
Excuse me, these are close.
นาทีใช่ไหมเหลือแปดคน ถ้าแปดนาทีแล้วเหลือแปดนาที
Store is are close.
ดูไปแจกให้
Store is are close.
อืม
มันจะมีคนออกหลายคนเลยแฮะ
ไม่ของนาทีเดียว ผมไม่เจอ
เสียงอะไรอะเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอก เราแค่ต้องรอจนกว่ามันจะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย
สิบ หนึ่งร้อย เอา เออไม่เป็นไร การควบคุมไม่เอาดีกว่า
คิดถึงปู่สาระแหน่
อืม ฮะ
อ่า
อืม อืม อ๋อลืมไปนี่ เรามีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ เออเข้าไปดีบ้านดีกว่า เอาของมาวาง ตึ๊ด ตึ๊ด
ฮะ
เย้ หาไม้ดีกว่า เฮ้ย อยู่ตรงข้ามกันเลย เอามาเลย นี่ง่าย เอามาวางเลย ใช่ไหมทุกคนเอามาวางไว้เลยใช่ไหม ได้แหละ นี่ไง โอ้แต่ แต่ว่าเราน่ะ เราจะต้องแบบ เอาโต๊ะอันนี้เลย นะฮะ ใช่ เพราะว่ามันเหมาะที่สุด มันก็ไม่ได้เหมาะแหละ แต่เราสามารถมาวางของได้ เออนี่มันสามารถเดินได้ สามารถวางของได้นี่นะ ว้าว สามารถทำได้ทั้งสองอย่างในบ้านเรา เฮ้ย พรมเอาได้ เฮ้ย พรมเอาได้นี่นี่ เอาไปละ เอาไปละ ไม่อยู่ละ อืม ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมขโมย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวจ่ายตังค์ แต่ไม่รู้พนักงานเป็นอะไร จำสแกร์ผู้เล่นแต่ ข้างล่างอยู่บันไดอยู่ไหน เยอะจริง เรานี่ก็ ไม่ดูอะไรเลย เนาะใช่ไหมทุกคนเราก็ไม่มองอะไรเลย นะ ไม่สังเกตก็เกิดสิ่งนี้ขึ้น ที่ลองก็เกิดสิ่งนี้ขึ้น ชุบชุบ เออหมุนแบบนี้แล้วกันเอ้ยแบบนี้ดิ นี่
โอเคโอ
อืมอย่างนี้แหละดีละอืม
้
ขึ้นไปเลยขึ้นไป เราจะต้องแบบเอา นี่ไงเอาโต๊ะนี้มาเลย อืม มันก็ดูแปลกๆอยู่นะ เอาโต๊ะมาเป็นที่ที่ที่เหยียบ แถมเป็นโต๊ะแก้วด้วยนะเออ งงไหมล่ะทุกคน โต๊ะแก้วมันเหยียบอย่างนี้มันไม่แตกเหรอ มันไม่แตกทุกคน เออใช่มันไม่แตก เป็นอะไรที่ตลกมาก ใช่แต่อย่างน้อยมันก็เป็นเกมไง เกมอ่ะ อืมตู้ ทีเอ้ยโต๊ะ เออไม่ต้องการ เอออยู่นู่นแล้ว เออ ไปก่อนแล้วครับพี่ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เรามีพลังงานอยู่เก้าสิบแล้วก็มีความหิวอยู่เก้าสิบเก้าแล้วก็มีสุขภาพอยู่หนึ่งร้อย ทุกอย่างเกือบเต็มนะ
คิวเหรอ
ใช่แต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 ่ความหิวเนี่ยขาดอีกหนึ่งแต่ว่าไอ้เจ้าพลังงานโอ้
หรอ ไหน
แปดสิบแปดละ เออไม่เป็นไรนะฮะ
ไหนอะมันนั่น
ใช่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  ด่านอะไรอะ ทำเพื่อกายอะ ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว
นั่น
บอกกัน
ฮะ อะไรนะ
อืมอะไรไม่เกี่ยว
โอ้โหน้ำ อืม ทีวีไม่เอา มีทีวีแล้ว อืมเอาไฟไม่มีไอ้แมวมีไฟจากทีวีแล้ว <gasps> ตลก หาอย่างเดียว ตรงนี้ทำไมเป็นภาษาอังกฤษแล้วทำไมตรงนี้เป็นภาษาไทยงงแล้วตรงคำว่าวันก็เป็น ภาษาไทยวันที่สิบสี่อ่ะทุกคนดูตรงนี้ ฮะ อ๋อวันนี้วันจันทร์
อืม
เมื่อแสดงว่าเมื่อวานวันอาทิตย์
Yes.
ใช่ ดูวันได้ดิ
โอ้
ในอีเกียวดูวันได้วันนี้วันจันทร์วันที่สิบสี่ แต่ในชีวิตจริงวันอังคาร ไม่
เอ้ย
ไม่ใช่ละ อืม
อืม แล้วก็รอบหนึ่ง
รอบนี้ชนะไหม อืม น้องหลาม ตั้งชื่อให้น้องว่าน้องหลามแล้วกัน
น้องหลามเหรอ
หรือเต้าหลามอืม
โอ้วันนี้ก็หลาม
เบอร์ คนละแหละ
คนละหลามเลย
คนละ คนละหลามแล้วนะมันเบอร์ อันนั้นมันเดียวแล้วกูหาอยู่วากิลตะคุยปิงสแวกโซซายอยู่ อันนั้นมันนานแล้ว แล้วแล้วก็หาอยู่
โอเค
อ๋อเอเลียนไงเอเลียน
คิว คิวคิวคิว
สกิล สกิล
งงไปอย่างนั้นเลยเหรอ
คิลเลอร์
ตัดคิลเลอร์
เฮ้ย เหลือเจ็ดสิบเก้าเลยเรา ไม่น่ากระโดดลงมาเลย สูงชิงชิง สูงชิงชิง
เย้
ขีดอาหารคอนเรล
แล้วเมื่อไหร่
ว่าแทนเราจะเข้ายังไง
อืม
เข้าทางไหนเนี่ยเราบ้านเรา
ฮะ
เอาไม่มีทางเข้า อ่ะทุกคนครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคน
อืม
อยากเห็นคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับอีเกียก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ เออจริง คอมเมนต์ไม่ได้นี่นะ
ไม่ใช่
มันปิดอยู่
ทำไมทำไม่ได้
หรือของใครสามารถคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ
เอาทากี่นาทีวะ